ครับก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox นะกับ map ศาลาริมน้ำครับผม ก็แม่วันนี้นะ คือผมได้มีเวลาว่างพอดีเลยมาอัดคลิปนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่ผม <laughs> ติดเกมเกมหนึ่งอยู่นั่นเองนะช่วงนี้ครับเอ๊ะทำไมผมได้ใส่เสื้อมาเนี่ยตัวจริงอ่ะผมถอดเสื้อนะ นี่อ่านว่าอะไรวะเพื่อนอ่านออกไหมเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูสำรวจ ในนี้กันเลยดีกว่าครับโอ้นอนได้ อันนี้คนจริงหรือว่าAI วะ บอทหรือว่า NPC อันนี้เต้นทำไมเพื่อน เต้นได้เหรอ เดี๋ยวก่อน โอ้ มันเต้นได้เว้ยปรบมือปรบมือ เก่งมาก เก่งมาก ปรบมือครับปรบมือ <laughs> เออ เอาปรบมือได้อย่างเดียวนะ เต้นได้ไหม ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนะ ผมจะเอาออกยังไงวะเนี่ย ขนาดนั่งยังปรบมือเลยนี่มันเกาหลีเหนือหรือเปล่าวะปรบมือได้อย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวเราเดินรอบๆศาลาดีกว่าครับ เอาเพื่อนคน <laughs> เพื่อนคนนี้ก็ปรบมือน่าจะเอาออกไม่ได้นะเพื่อน <laughs> จะยืนปรบมือกันเพื่ออะไรเนี่ย ดูช่างหน้าพิศวงไปห้องอื่นเถอะ คืออะไรวะ เดี๋ยว <laughs> เขารีตัวไปแล้วเพื่อน โอ้ข้างในมันไม่มีอะไรเลยเนี่ย มันเป็นเหมือน ศาลาทรงไทยนะ หลอนๆหน่อย ปิด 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 stop stop ยังไงวะ เนี่ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ จะไปอย่างนี้เลยเหรอวะ stop stop โอ้มันมีท่าให้เราทำแบบนี้ได้ด้วย เฮ้ย จะเอาออกยังไง จะยืนยังไง เอาเพื่อน ยืนหน่อย ยืนหน่อย เฮ้ย step 2 ซิดโอเค ปกติแล้ว <laughs> ปกติแล้วผมหามาตั้งนานนะ โอ้เสื้อไดโนพาร์ทว่ะ อันนี้มันอะไรเนี่ย ส้มตำว่ะ ส้มตำว่ะ นั่ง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  ออกดิเพื่อน ออกออกผมจะนั่ง ดูครับ เฮ้ยว่าไง ว่าไง <laughs> ดูมาเต้นโชว์อะไร เขาพูดคุยอะไรกันบ้างนะ อ๋อ เว้ย หรรษาดีนะเกมนี้ ทำไมในแมปมันไม่มีอะไรให้เราทำเลยเหรอ เดี๋ยวเราไปดู หลังอื่นดีกว่าครับ เฮ้ยว่าไงผีตานี ผีตานีทำไมมีมะลิข้างบนหัววะ หรือว่าผีมะลิ เฮ้ยเหมือนกันเป๊ะเลยว่ะ อ่ะเหมือนกันเลยเพื่อน ไหนไหนบอกว่าศาลาริมน้ำทำไมไม่มีน้ำวะ นี่อะไร เฮ้ยเปิดได้ว่ะ นี่มันคือ เอาหน้าต่าง ข้างบนมี ไม่มีอะไรเลยเป็นห้องเปล่าๆนะ ติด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  มามีปัญหากับการเปิดตัว อะไร เกี่ยวมั้ง ขุนท่านขุนนะ ตอนนี้เราเป็นท่านขุน อุ๊ย อุ๊ย นั่งตรงนี้ได้ด้วยเหรอ เนี่ยครับเพื่อน แมปแบบไทยๆครับ เขาทำได้ไงวะเนี่ย ผมอยากทำบ้างนะ อยากสร้างแมปว่ะ โอ้สวยมากเลย เดินต่อครับ เดินต่อ เอาติด กระโดดข้ามรั้วได้ไหมได้อยู่ โอ้โห พี่บิ๊กเบิ้ม พี่เบิ้ม อุ้ยปีน โอ้โห นี่มัน ไฟยักษ์เลยเนี่ย แค่ตัวนะ โอ้โห แต่งตัวมีสไตล์มากเลย แค่นี้แหละ ผมว่ามีแค่นี้นะ เป็นอเจ้าครับอเจ้า <laughs> วิ่งดูดีกว่าครับ ตรงนี้มีถนนไป เดี๋ยวลองวิ่งไปดูสุดแมป เอ้ย สุดแมป ไม่ให้ไปนะ ผมหวังว่าผู้พัฒนาจะ อุ๊ย เนี่ยครับ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ให้เราไปนะ เหมือนเขากำลังสร้างอะไรสักอย่างนะเพื่อนๆ แต่ว่าแมปสวยดีนะ ไม่เห็นมีน้ำเลย ตามนี้เลย อุ้ยนี่ไงน้ำ เราก็มีอยู่นี่หว่า ใครเนี่ยตกน้ำ เพื่อน อุ้ย เราสามารถชน ได้นะ ชนได้ ปากเป็ดครับ แม่นาง ไม่ปากเป็นแบบนั้นแหละ ฉีดโบท็อกมาใหม่เหรอ เรือขึ้นเรือ ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ในนี้ไม่มีอะไรให้เราเล่นเป็นพิเศษนะครับ ก็จะเป็นผมว่าเป็นแมปที่ให้เราแบบพักผ่อนเจอกับเพื่อนๆอะไรประมาณนี้นะ แต่วันนี้ผมมาคนเดียวนะ ก็เลย ไม่ค่อยจอยเท่าไหร่เลย ก็ดีนะ แมปนี้สวยภาพสวยครับ แต่วันหลังถ้า ว่างๆผมก็จะชวนเพื่อนมานะ มีคน อุ้ย วิ่งในน้ำได้ด้วยเหรอ เอ้ย วิ่งในน้ำได้นี่หว่าเพื่อน เฮ้ย ว่ายได้ด้วย ว่ายได้ด้วย มันจะว่ายไปถึงไหนวะเนี่ย อ๋อ สุดแล้ว ขึ้นตรงนี้ได้ไหม ขึ้นได้นะ อ๋อ แล้วก็สุดครับ ต้นมะพร้าวปีนได้หรือเปล่า เฮ้ย ปีนได้ ปีนได้นิดนึงนะ เนี่ย ประมาณนี้เลยเพื่อน <laughs> ดอกบัวโคตรสวย โคตรสมจริงดูดิ เสียดายนะผมเกมเนี้ยมันเปิดเสียงไม่ได้นะครับเพื่อน ถ้าเราเปิดปุ๊บมันจะติดลิขสิทธิ์ทันทีเลยนะ แล้วก็ถ้าติดบ่อยๆนะครับ มันก็จะทำให้ ห้องนะครับบิน <laughs> จะทำให้ช่องหายนะครับ <laughs> นั่นแหละ ผมก็เลยไม่ได้เปิดเสียงให้ดูนะ วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว โคตรหิวส้มตำเลยเห็นแบบนี้ละ ไม่น่าเชื่อนะว่าจะมีคนมาเล่นแบบ เล่นเยอะขนาดนี้นะ อุ้ย เอา มาใหม่แล้ว มาใหม่แล้วเราชนล้มเลย เออเนี่ย โอ้ หายไปแล้วว่ะ โอ้แต่งตัวสวยมากเลยคนนี้ โอ้โห Roblox ไม่ใช่เกมเหลี่ยมๆอีกต่อไปครับ เป็นอวตารได้เลยนะ ดูดิ ผมว่าน่าจะเป็นอวตารของเขาแล้วเนี่ย โอ้โห ตามเขาจะทำอะไรตามนะ ดูดิเพื่อน เขาว่าน่าจะเดินสำรวจแมปของเรา มีคนไทยด้วยเถียงกันอะไรไม่รู้ นั่นแหละ โอ้ ไปเพื่อนไป เจ้านะอเจ้านะ โอ้ตรงนี้ผมยังไม่ได้มาเลยเป็นห้องกินข้าวครับ จะว่ายังไม่มาผมก็มาแล้วนี่หว่า มันสุดแค่นี้เหรอวะ เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว ไปไหน ไปไหน <laughs> ถ่ายรูปหน่อย เอ้าเขาไปแล้วว่ะ โอ้โหอะไรวะ โอ้ ดูดิ ขอนั่งตรงนี้ได้ไหมโอ้โหเขาไปแล้ว เสียใจ นั่งคนเดียวก็ได้ครับ นั่งกับพี่เหลี่ยม ผมก็เหลี่ยมเหมือนกัน โอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดซับกดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้า